อืม สวยมากบอนสีขยันเที่ยวชาแนลนะคะ อันนี้เขากัดสีได้เต็มที่แล้วเนาะเขาถึงสวยประมาณนี้ดู สวยมาก อืม สวยไม่มีที่ติเลย
สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยว Channel ค่ะ วันนี้พามาดูบอนสีของขยันเที่ยวนะคะ คุณผู้ชมกำลังสวยเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ คุณผู้ชมค่ะมีแต่สวยๆเนาะมาดูค่ะ แล้วเดี๋ยวท้ายรายการนะคะ คุณผู้ชมมีแจกบอนสีให้คุณผู้ชมด้วยนะ คนไหนอยากได้ติดตามนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะเพื่อที่อาจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนู แล้วก็คนอื่นเขาจะได้เห็นคลิปของหนูด้วยนะคะ มาดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาดูต้นแรกกันเลยนะคะ นี่ต้นแรกนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหมอสีน้อยนะคะ เป็นบอนสีที่บอนใบกลมนะคะ แล้วก็ใบใหญ่มากนะคะ เวลาเขาโตเต็มที่ อันนี้เขากัดสีแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่ เวลาเวลาเขาโตเต็มที่มาเนี่ย สีของเขาก็จะกัดเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ใบเขาหนามากนะคะนี่ อันนี้เป็นหัวจอมนะคะ ก่อนนี้หนูเคยผ่าแล้วก็ขายไปหมดแล้วนะคะ ของขยันเที่ยวชาแนล เวลาเขากัดสีมาแต่ละใบคุณผู้ชมดู เขาก็จะสวยประมาณนี้เลย อันนี้เดี๋ยว อันนี้เอาเอาขังเดี่ยวเขาไว้นานแล้วนะคะ เพิ่งจะเอาออกมาจากถุงอบนะ เดี๋ยวหนูจะใส่ใส่ดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขานิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเพิ่มสารอาหารให้เขา อันนี้ดินของเขายุบแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มให้เขานิดนึงนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็มาต่อด้วยต้นนี้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้เป็นลูกของอ่า ลูกไม้ ลูกของเจ้าปอแก้วนะคะ ต้นนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะดู ลูกไม้ลูกของเจ้าปอแก้วนี่ก็จะสวยมาก ดูสีสันของเขาก็จะประมาณนี้เลย ออกลูกออกหลานเพียบเลยนะคะ คุณผู้ชม คนไหนอยากได้กดติดตามหนูไว้นะ เมื่อไหร่ที่หนูแยกแล้วเดี๋ยวเอามาแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชม คือคำว่าลูกไม้เนี่ยเขาจะมีอ่าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้อยู่ต้นเดียวนะคะ ต้นอื่นก็จะก็จะมีไม่เหมือนนะ เพราะว่าคำว่าลูกไม้มันจะไม่มีมันจะไม่มีต้นอื่นเหมือนนะคะ สวยจะสวยไม่ซ้ำแบบกันเลย ออกลูกออกหลานเพียบเลยดูดิสวยมากๆเลย ลูกของเจ้าปอแก้วนะคะ อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ คุณผู้ชม เป็นไม้เพาะเมล็ดเวลาเขากัดสีมาก็จะสวยประมาณนี้เลยดู ฟอร์มใหญ่มากแล้วก็สีสันสวยมากๆเลยดูดิ นี่ อันนี้เป็นบอนสีของขยันเที่ยวชาแนลเองนะคะ คนไหนอยากได้ก็กดติดตามไว้นะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมีมาแบ่งปันนะคะ
ก็มาต่อด้วยต้นนี้ ต้นนี้ก็สวยค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาเขากัดสีมาดูดิเป็นบอนก้านดำนะคะบอนเก่านะคะ อันนี้นะนี่เขามีหูอยู่ใต้ใบด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะเขาชื่อว่า อ่า อินทรรังสรรค์นะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะต้นนี้นะดูดิเขามีหูอยู่ใต้ใบด้วยเขาเรียกว่าอินทรรังสรรค์นะคะคุณผู้ชมดูมีหูอยู่ใต้ใบด้วยดูสวยค่ะคุณผู้ชมดู แล้วก็เวลาเขากัดสีมาอันนี้คือเขากัดสีได้เต็มที่แล้วนะคะเป็นบอนเก่านะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นบอนเก่าที่หายากนะคะแล้วคนก็ไม่ค่อยจะมีกันนะคะคุณผู้ชมค่ะก็มีแต่ขยันเที่ยวชาแนลนี่แหละแต่หนูก็จะเก็บบอนเก่าๆไว้อย่างนี้เยอะนะคะคุณผู้ชม นี่ดูดิเวลาเขากัดสีมาดูดิเออแต่ละใบสวยเนาะเวลาเขากัดสีมาดูดิ บอนเก่าอินทราลังสรรค์นะคะคุณผู้ชมค่ะ สวยมากๆเลยดูเวลากัดสีเนาะ อืมสีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย อืม แล้วมาต่อด้วยอันนี้อันนี้อันนี้ก็สวยค่ะคุณผู้ชมค่ะดูเขาเรียกว่าวิมานดินนะคะคุณผู้ชมดูดิ นี่ของเขาก็จะป้ายแดงแบบนี้เลยแต่ละใบคุณผู้ชมดูดิความสวยของเขาบอนสีมันมันอยู่ที่ว่าเราชอบบอนสีแบบไหนมากกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเราจะเล่นบอนสีแบบไหนดูอันนี้เขาเรียกว่าวิมานดินนะคะเป็นบอนสีที่น่าเล่นอีกอย่างหนึ่งเป็นบอนเก่าเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมนี่ ดูดิเขาเขาอ่าขอบใบของเขาจะป้ายแบบนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมดูสีสันของเขาก็จะสวยไปประมาณนี้เลยดูแต่ละใบ เวลาเขากัดสีมาสวยไม่มีที่ติเลยคุณผู้ชมคะ วิมานดินนะคะเป็นบอนสีที่น่าสะสมนะคะคนไหนยังไม่มีก็หามาสะสมได้นะคะเพราะว่าตอนนี้บอนสีเขาราคาถูกแล้วนะคะราคาจับจองจับต้องได้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วมาดูต้นนี้ต่อเลยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าหงสุวรรณนะคะคุณผู้ชมก่อนนี้นะถ้าใครดูคลิปของขยันเที่ยวชาแนลก็จะจำได้นะคะว่าอ่ากระถางเนี้ยกอเนี้ยเขาเอามาฝากจากสุโขทัยนะคะเป็นเพื่อนของแฟนเอามาฝากนะคะคุณผู้ชมอันตอนนั้นนะเขาเขายุบเขายุบไปแล้วนะเขายุบหัวไปแล้วอันนี้เขาเพิ่งแทงขึ้นมาใหม่นะคะคุณผู้ชมคะพอแทงขึ้นมาใหม่ก็เป็นฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยหงสุวรรณนี่เป็นบอนเก่านะคะคุณผู้ชมอันนี้คือเขากัดสีเต็มที่แล้วนะคะกัดสีได้เต็มที่แล้วเวลากัดสีเต็มที่แล้วเขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่สีสันก็จะสวยประมาณนี้เลยคนไหนที่ยังไม่มีก็หาสะสมได้นะคะบอนสีเพราะว่าเวลาเราเล่นแล้วเขากัดสีให้เราดูแบบนี้มันก็น่าชื่นใจนะคะคุณผู้ชมคะนี่เขาดอกแล้วเนี่ย เขาดอกแล้วเดี๋ยวหนูก็จะเก็บเมล็ดมันไว้ไอ้เก็บเก็บไอ้เกสรเขาไว้ผสมต้นอื่นนะคะคุณผู้ชม นี่สวยๆแบบนี้เลยเขาเรียกว่าหงสุวรรณนะคะนี่เป็นบอนสีที่น่าเล่นอีกต้นหนึ่งเลยเมื่อก่อนขยันเที่ยวชาแนลเนี่ยขายดีมากนะคะคุณผู้ชมคะหงสุวรรณ หงเหินแบบเนี้ยนะ ขายดีมากๆเลยแต่ตอนนี้นี่คนไม่ค่อยเล่นกันและหันไปเล่นบอนใหม่กันเยอะนะคะคุณผู้ชมดูสวยมากๆ พามาดูต้นนี้นะคะ คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ คุณผู้ชม เป็นลูกไม้เขาชื่อว่าเจ้าปอแก้วนะคะ คุณผู้ชมดูดิเขาป้ายขาวด้วยปกติเขาจะป้ายแดงป้ายชมพูป้ายอะไรแต่นี่เขาป้ายขาวคุณผู้ชมดูดิต้นนี้สวยมาก อันนี้เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนกระถางให้เขาความสวยของเขาดูคุณผู้ชมค่ะหนูเพิ่งจะเห็นนะเนี่ยว่าจะเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่ด้วยนะเพราะว่าเขาป้ายด้วย <laughs> สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดูดิเป็นสีชมพูหวานแหววเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะตู้นี้ตอนนี้เขากำลังโดนแดดนะคะ คุณผู้ชมความสวยงามของเขากัดสีได้สวยทุกต้นค่ะ คุณผู้ชมดู อันนี้ยิ่งสวยเลยแล้วมาดูอันนี้ต้นนี้ยิ่งสวยค่ะ คุณผู้ชมค่ะดูดิใบของเขาดูใส่น้ำได้เลยนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยใบของเขาเป็นแบบนี้เลยดูดิเป็นเหมือนถ้วยเลยค่ะ คุณผู้ชมดูดิใส่น้ำได้เลยนะเนี่ยเนี่ยเห็นเปล่ามีน้ำด้วยสวยมาก อันนี้เป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ แต่หนูจำไม่ได้ว่าลูกไม้ ลูกไม้เขาชื่อว่าอะไรนะคะ คุณผู้ชมดู สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดูสวยจริงค่ะ คุณผู้ชม ดูตู้นี้มีแต่สวยๆนะคะ คุณผู้ชมขาดู สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ คุณผู้ชมดู สวยมาก แล้วยิ่งอันนี้ยิ่งสวยนะคะ คุณผู้ชมขาอันนี้ดูดิพอหนูเปลี่ยนกระถางให้เขาดูเขาแตกหน่อแตกกอ อันนี้เขาชื่อว่าพญาเสวตนะคะ คุณผู้ชม เป็นบอนสีที่แบบเขาเลี้ยงยากมากนะคะ คุณผู้ชมคะ อันนี้น่าจะเกือบสองปีได้แล้วนะคะ คุณผู้ชมเขาเลี้ยงยากมาก แต่ถ้าพอเขาสวยก็พรึบเดียวสวยเลยนะคะ คุณผู้ชมดูดิกอเขาดูดิสวยมาก อันนี้พญาเสวตเป็นบอนสีที่น่าเล่นและเป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่าที่หายากมากๆเลยน้อยคนที่จะมีนะคะเขาเรียกว่าพญาเสวต สวยๆทั้งนั้นเลย คนไหนยังไม่มีก็หาสะสมด่วนเลยนะคะ ตู้เนี้ยสวยมากแต่ละอันดูดิเขากัดสี สวยมากๆ อันนี้ตู้อยู่หน้าบ้านนะคะ คุณผู้ชมคะก็มีหลากหลาย หลากหลายสายพันธุ์นะคะ คุณผู้ชมดู สวยๆแบบนี้เลย คนไหนเล่นบอนสีนะคะ คุณผู้ชมคะนี่หามาสะสมด่วนเลย ค่ะ ตอนนี้ก็ตามสัญญานะคะ คุณผู้ชมขาแจกบอนสีนะคะ คุณผู้ชม นี่ อันนี้เขาเรียกว่าสอพิญญานะคะ คุณผู้ชม สอพิญญาคนไหนอยากได้นะคะ คนไหนอยากได้ เสียค่าส่งเอาเองนะบอนสีหนูให้ฟรีนะ ค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ คนไหนอยากได้โทรมาหาหนูนะ ต้นนี้สอพิญญาแจกฟรีค่ะ แต่คุณผู้ชมต้องเสียค่าส่งให้หนูนะห้าสิบบาทค่ะ เพราะว่าอ่ามีค่าส่งด้วยนะคะ แต่บอนสีนี่หนูให้ฟรีหนูไม่คิดตังค่ะ แต่ค่าส่งคุณผู้ชมต้องออกเองนะ คนไหนอยากได้นะคะนี่เขาเรียกว่าสอพิญญาห้าสิบบาทนะคะ ค่าส่งห้าสิบบาทเดี๋ยวหนูจัดส่งให้นะคะคุณผู้ชม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า ใครอยากได้ต้นนี้โทรมาหาหนูเลยนะคะ ว่าอยากได้สอพิญญานะ หนูจัดส่งให้นะคะคุณผู้ชม ก็มาต่อต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่านางไหมนะคะ นี่สีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย นางไหมนี่เป็นบอนเก่านะคะ คุณผู้ชม เป็นบอนเก่า อ่า เมื่อก่อนนี้คนจะเล่นกันเยอะมากนะคะ คุณผู้ชมขานี่ สามใบนะ สามใบ อันนี้ก็ห้าสิบบาทเหมือนกันค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งห้าสิบบาทสวยๆแบบนี้เลย นางไหมนี่เป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่า อ่า สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย อันนี้เขากัดสีเต็มที่แล้วนะคะ เป็นบอนเก่าและบอนใบใหญ่ด้วยนะคะ คุณผู้ชม สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย อันนี้ก็ค่าจัดส่งห้าสิบบาทเหมือนกัน อยากได้ก็โทรมาหาหนูนะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า นะคะ ห้าสิบบาทค่าจัดส่งนะคะ แต่ค่าบอนสีหนูไม่คิดนะคะ คุณผู้ชม หนูให้ฟรีคนไหนมาก่อนได้ก่อนเลยนะคะ คุณผู้ชม นางไหมนะคะ แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็แจกเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม อันนี้สวยค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็เป็นบอนสีที่หายากมากนะคะ คุณผู้ชม คนเขาเล่นกันเยอะนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหนุมานเชิญธงนะคะ คุณผู้ชมคะ อันนี้ก็แจกเหมือนกันนะคะ ค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ คนไหนอยากได้โทรมาหาหนูนะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า อยากได้หนุมานเชิญธงนะคะ คนไหนมาก่อนได้ก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะ คุณผู้ชม นี่ สวยๆแบบนี้เลย อย่าช้านะคะ สามต้นนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะ โทรมาหาหนูนะคะ คุณผู้ชม ก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆแล้ว คนไหนอยากได้ก็โทรมาหาหนูนะคะ กติกาก็ตามที่บอกนะคะ เสียค่าส่งเองนะ แต่ค่าบอนสีหนูไม่คิดนะคะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะ คุณผู้ชมคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า <laughs> งามอีหลีเนาะ <laughs>